ข้าวต้ม ข้าวต้มสวยๆของแม่ นั่งรอพระเหรอลูก นั่งเฉยๆนะคะคนสวย นี่นะคะบรรดาสี่ขาสายบุญ สายบุญหรือเปล่าก็ไม่รู้สายดื้อก็ไม่รู้ โน่นไอ้คู่หนูโน่น เล่นอะไรกันลุงนะฮะ ค่อยๆเล่นกันลูกค่อยๆเล่นกัน พี่บิ๊กพี่เต็งพี่หกพี่หลอด แล้วก็พี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้ นั่นพี่ข้าวต้มนั่งข้างบนเลยนะคะพี่ข้าวต้ม พี่ข้าวต้มสวยๆของแม่ ดูที่มีใครมาอีกไหมลูก หนูสวย หนูเป็นคนสวยสวยมากๆสวยจุดๆ อ้าวอ้าวมีใครมามีใครมา มีใครมามีใครมา มีป้าตังป้าตังป้าตังต้องเรียกป้าแล้วนะคะป้าตังป้าตังแก่สุดกว่าใครเพื่อนในนี้เลย ดูเขาเล่นกันดูเขาเล่นกัน พี่บิ๊ก พี่ครับพี่บิ๊ก พี่ข้าวต้ม ป้าตังป้าตัง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากช่องแม่นงด้วยนะคะ